สิบสอง ราศีกับธาตุทั้งสี่ในที่ทำงาน นอกจากจะมีธาตุทั้งสี่ของคนทั้งสิบสองราศีแล้ว ประกอบไปด้วยธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม และธาตุไฟ ก็ยังมีธาตุทั้งสี่ของที่ทำงานอีกด้วยซึ่งเกี่ยวข้องกับเหล่าบรรดาเพื่อนร่วมงานของคุณเอง โดยวิธีการสำรวจธาตุของที่ทำงานของคุณคือ ลองดูดูว่าเพื่อนร่วมงานคุณดูว่าเกิดในช่วงราศีใดกันบ้าง ตรงกับธาตุอะไรเป็นส่วนใหญ่เหตุผลในการสำรวจเพราะเนื่องจากบรรยากาศที่ทำงานนั้น ส่วนหนึ่งเกิดจากอิทธิพลของบุคลิกตามราศีของเพื่อนร่วมงาน ซึ่งจะช่วยให้เราได้รู้ถึงจุดเด่นที่จะเป็นโอกาสอันดี และจุดด้อยที่คอยเป็นปัญหาให้กับเรา ถ้าจับจุดได้ละก็คุณก็จะทำงานได้ราบรื่นขึ้นแน่ ออฟฟิศธาตุน้ำ ราศีของผู้ร่วมงานส่วนใหญ่ได้แก่ ราศีมีน วันที่ สิบห้า มีนาคมถึงวันที่ สิบสอง เมษายน ราศีกรกฎ วันที่ สิบหก กรกฎาคมถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม ราศีพิจิก วันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม ลักษณะเด่นของที่ทำงานคืออ่อนไหว ใช้อารมณ์เยอะและมีระบบอุปถัมภ์ค้ำชู ข้อดีคือเพื่อนร่วมงานมีน้ำใจคอยช่วยเหลือและมีความเข้าอกเข้าใจกันดีการที่แสดงอารมณ์ได้เยอะ ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์เกิดไอเดียดีและแปลกใหม่ ข้อเสียคืองานจะไม่เป็นงานเพราะมีความเกรงใจคอยแต่กลัวจะทำร้ายจิตใจโกรธเคืองกันบ้างละ และพอมีข้อบกพร่องที่ต้องแก้ไขก็ไม่ค่อยกล้าพูดกันตรงๆคุณธาตุน้ำรู้ไหมว่าถ้ามัวแต่เกรงใจกันแบบนี้ ปล่อยปัญหาไปเรื่อยๆจนบานปลายมันก็จะกลายเป็นการทำร้ายเพื่อนร่วมงานเสียมากกว่านอกจากนี้แล้ว ออฟฟิศแบบนี้ยังมักมีปัญหาอีกอย่างคือถ้าเกิดมีคนที่ชอบพูดตรงไปตรงมาหลุดเข้ามาทำงานด้วย ก็มักจะถูกรุมเกลียดเพราะคนธาตุนี้จะมองว่าทำร้ายคนอื่นถึงแม้จะเป็นเรื่องงานก็ตามที จึงควรละมุนละม่อมพูดจาดีพูดจาดีกับเขาหน่อย ออฟฟิศธาตุลม ราศีของผู้ร่วมงานส่วนใหญ่ได้แก่ ราศีกุม วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม ราศีเมถุน วันที่ สิบห้า มิถุนายนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ราศีตุล วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ลักษณะเด่นของที่ทำงานคือทรงภูมิ มีความคิดและชอบตั้งคำถามต่อสิ่งต่างๆ ข้อดีคือเป็นการรวมตัวกันของนักคิดฉลาดหลักแหลมและมีหลักการชอบที่ได้ช่วยกันคิดจนได้ไอเดียเจ๋งๆ ออกมาและยังชอบคิดหาแนวทางการทำงานใหม่ๆเพื่อให้ทำงานได้ดีขึ้น ข้อเสียคือคล้ายๆกับนักการเมืองนั้นละประมาณว่าถึงจะช่างคิดแต่ไม่ค่อยลงมือทำสักเท่าไหร่ จึงทำให้ผลงานไม่ค่อยสำเร็จเสร็จสิ้นตามที่บอกไว้และตามกำหนดเวลาในความที่ชอบอวดรู้อวดภูมิ ก็เลยเอาแต่นั่งถกเถียงปัญหากันอยู่นั่นละ สุดท้ายก็ไม่ได้คำตอบหรือตัดสินใจไม่ได้เลยสักอย่าง และออฟฟิศธาตุลมยังไม่ค่อยใส่ใจในความรู้สึกกันเท่าไหร่ ก็ต้องแยกแยะกันให้ได้ระหว่างเรื่องงาน กับเรื่องส่วนตัว ออฟฟิศธาตุไฟ ราศีของผู้ร่วมงานส่วนใหญ่ได้แก่ ราศีเมษ วันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ราศีสิงห์ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายน ราศีธนู วันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม ลักษณะเด่นของที่ทำงานคือมีความกระตือรือร้นมุ่งมั่นและความสร้างสรรค์ ข้อดีคือทุกคนมีความสนุกในการทำงานมีความกระตือรือร้นที่จะสร้างสรรค์งานสิ่งใหม่ๆออกมา ชอบงานที่ท้าทายมากกว่าทำงานง่ายๆซ้ำซากจำเจชอบทำงานสำคัญและชิ้นใหญ่ และสามารถทำงานเป็นทีมเวิร์กได้ดี เพราะความเป็นคนใจกว้างและมีความจริงใจ ข้อเสียคือในความที่ตัวเองมีความกระตือรือร้นมาก ชอบคิดสิ่งต่างๆล่วงหน้า จนบางครั้งก็ทำให้กลัวเกินกว่าเหตุ จนทำให้ปัญหาเล็กๆกลายเป็นปัญหาใหญ่โตไปได้ ความที่ชอบทำงานสุดเหวี่ยงทุ่มสุดตัว จนบางครั้งอาจทำให้ล้าจนหมดไฟเอาซะงั้น ทั้งๆที่งานยังไม่เสร็จ และบางครั้งก็มีไอเดียฟุ้งจัดจนทำให้งานขวีกขาดความละเอียดถี่ถ้วนไม่รอบคอบ และถ้าต้องทำงานซ้ำๆซากๆ จำเจหรือไม่อยู่ในความสนใจแล้วแล้วก็คนออฟฟิศนี้จะเบื่อขึ้นมาทันทีเลยละ ต้องคอยระวังให้ดีว่างานจะไม่เสร็จสิ้นตามกำหนดเวลาเอานะ ออฟฟิศธาตุดิน ราศีของผู้ร่วมงานส่วนใหญ่ได้แก่ ราศีมังกร วันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ราศีพฤษภ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ราศีกัน วันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม ลักษณะเด่นของที่ทำงานคือมีการจัดการดีเยี่ยมและเป็นระบบชอบลงมือทำเชื่อใจได้ ข้อดีคือคนกลุ่มนี้เก่งกาจในด้านการจัดการงานให้เสร็จทันตามกำหนดเวลาและตรงตามงบประมาณที่ตั้งไว้ ยึดมั่นในสิ่งที่จับต้องได้สามารถตรวจสอบได้และวัดผลได้ที่สำคัญคือต้องนำมาซึ่งผลประโยชน์และกำไร และทุกคนในกลุ่มนี้ส่วนมากจะมีความชำนาญในเรื่องการเงินและก็ยอมทำงานหนักเพื่อเงิน เพื่อรายได้ที่คุ้มค่า ข้อเสียคือการทำงานคนกลุ่มธาตุดินมักจะเป็นไปตามระเบียบวิธีที่วางไว้ตรงเป๊ะ ทำให้ดูจำเจน่าเบื่อ และถ้าจะให้เปลี่ยนแปลงหรือเริ่มอะไรใหม่ๆแล้วแล้วก็ทำได้ยากสุดๆเว้นแต่ว่าระบบระเบียบหรือ อุปกรณ์เดิมที่ใช้อยู่มานั้นเกิดเสื่อมสภาพเสียจนใช้ไม่ได้แล้วจริงๆ และกว่าจะยอมเปลี่ยนแปลงรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาคนกลุ่มนี้ก็จะต้องแน่ใจในทุกรายละเอียดก่อนว่า มีวิธีการที่สามารถนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลได้อย่างชัดเจนจริงๆ